ดีครับ
ไม่อยู่ไหนมาเนี่ยเหรอ
ใช่
ข้อต่อครับ
เราต้องโชว์ต้องเสียต้องโชว์ ศักยภาพ
โชว์เต้นกลางน้ำตายเลย สู้ไม่ได้
ตรงนี้นะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เต้นเหรอเลยอ่ะเต้นแบบ เต้นเหรอกระดูกอ่อนมากแบบ
ไม่กระดูกเขาไม่ได้อ่อนเขา
ครับนะครับ บ๊ายบายให้กล้องนิดนึงครับ
อ่ะพอไหม
ขออีกนิดนึงแล้วกันครับ
ล่าสุดไปรางวัลที่มาเก๊ามา
ใช่ครับก็เป็นรางวัลคู่ครับรางวัลMedia Popular Media Recommend
Recommend ใช่
Artist Award ครับแล้วก็มีของพี่สิงห์เป็นรางวัล
เป็นThe most popular new artist of the year ครับผม
รางวัลคู่เป็นยังไงบ้าง
ครับรางวัลคู่ก็ ตอนขึ้นรับรางวัลก็สนุกดีเนาะแบบว่าตื่นเต้น
สนุกเหรอตื่นเต้นสั่นใช่
มันก็ เป็นความตื่นเต้นที่ไม่ได้ตื่นกลัวครับไม่ได้กลัวที่ไม่อยากจะขึ้นไปอะไรเงี้ยครับอยากขึ้นไปเร็วๆอยากถึงคิวเราเร็วๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็เป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่คิดกับพี่สิงโตเคยเห็นมาเลยอะไรเงี้ยครับ ถือว่าเป็นการไปที่ประทับใจมากๆเลยครับ
คู่แข่งมันเยอะขนาดไหนตอนนั้น
โอ้โห อย่าเรียกว่าคู่แข่งดีกว่าครับคือ เขาคือรุ่นพี่ในวงการบันเทิง
อืมครับ
เลยดีกว่าแต่ว่าเป็นวงการบันเทิงในระดับเอเชีย
ใช่
ซึ่งแต่ละคนเนี่ย พอเพียบพร้อมด้วยความสามารถทั้งนั้นแล้วเราก็แบบเราเป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเราก็อยากแบบ
ใช่
เข้าไปแทรกๆนิดนึงแล้วก็ขอมาเป็นหน้าใหม่นะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้
อืม
รู้สึกไงว่าเราชนะแบบว่าระดับเอเชียแล้วตอนนี้
ครับก็ดีใจมากๆเลยครับที่เราเป็นตัวแทนคนไทยสองคนแรกที่ได้ไปรับรางวัลระดับเอเชียครับก็ดีใจมากๆเลย
ความฮอตมันขนาดไหนที่จีนที่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ อย่างที่ไปที่จีนมาเราก็ไปมาสี่ครั้งแล้วใช่ไหมก็แฟนคลับก็ยังเนืองแน่นเหมือนเดิมครับยังต้อนรับเราอย่างอบอุ่นแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกรายละเอียดที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบพยายามแกะรอยเราหาเราให้เจออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเล่นเกมซ่อนหากันในเมืองจีนนะครับอืม
ใช่ อะไรอะไรเรากินได้อะไรเราชอบกินเขาก็จะมาหามาให้ครับผม
อืม
เวลาไปไหนมาไหนนี่ลำบากไหมอยู่ที่จีน
ก็นิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างวันตอนที่ไปมาเก๊าแล้วก็มีเวลาช่วงค่ำๆอะไรเงี้ยครับเราก็ไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะลำบากนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเขาเห็นเราเมื่อไหร่ครับเขาจะเดินตามเรายาวเลยครับตั้งแต่ต้นจนจบก็คือตั้งแต่เดินออกจากโรงแรมจนไปถึงตัวห้างจนเราเดินจนเราซื้อของจนเราซื้อเสร็จจนเรากลับมาโรงแรมจนเราถึงห้องนะครับผมก็มาคอยดูแลเฝ้าระวังเราได้น่ารักมากเลยนะครับ
กลับมาโรงแรมอีกรอบ
อืม
เรียกว่าจีนแทบแตก
ครับ
ก็อาจจะไม่ถึงจีนแทบแตกแต่ว่าก็ว่าอบอุ่นดีเหมือนกันครับ
ใช่คนดี
รู้สึกไงบ้างตอนนี้ก็หลายคนมองว่าเออเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าดังระดับเอเชียแล้วตอนนี้
ดังระดับเอเชียไหม ก็รู้สึกดีแล้วกันครับเพราะว่า
อืม
ไม่คิดว่าตัวเองเราสองคนเนี่ยจะมาได้ไกลขนาดนี้แล้วก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆประเทศทุกๆคนเลยนะครับที่คอยสนับสนุนเราแล้วก็รักเราในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็
ใช่ครับ
รักซีรีส์เราอะไรเงี้ยครับ
ต้องจับคู่เป็นคู่จิ้นไปตลอดไหมพ่อ
จริงๆเราก็จะมีงานแยกของเราเช่นซีรีส์ของแต่ละคนไป
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเราก็ยังเป็นพี่น้องเหมือนเดิมนะครับด้วยความที่เราสนิทกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็มันก็คงได้เจอกันอีกบ่อยๆอะครับถึงแม้ว่าแบบ จบละครแล้วมันจะเลิกลาแบบ แยกทางกันไปเล่นแบบในตามของตัวเองที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยครับไปเป็นในแบบที่เราอยากเป็นอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายเราก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเขาจะจิ้นกันต่อไปมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยซ้ำครับ
มันจะมีโอกาสกลับมาโคจรมีงานคู่กันอีกไหม
อ้าวนี่ไงครับก็โซตัสเอสนี่ไงครับ
นี่ครับโซตัส
ก็ต้องรอติดตามชมนะครับปลายปีนี้เราจะได้เจอกันแล้วครับผม
FIP ใช่
ของสิ่งอีกรางวัลหนึ่งแล้วกัน
อ๋อของสิ่งนะครับอีกรางวัลหนึ่งก็เป็น The Most Popular New Artist of the Year ครับผม
อืม
ก็เป็นรางวัลที่ได้จากการโหวตครับ คือเอาจริงๆคือไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถเข้ามาอยู่ในจุดนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนก็ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขามาก่อน เพราะว่าเป็น new artist ด้วยกันหมด
อืม
นะครับแต่ว่าก็ไม่เคยคิดว่าตัวเอง จะชนะเขาได้อะไรเงี้ยครับ
จริงคู่แข่งที่ในสาขาเดียวกันมันเยอะขนาดไหน
เยอะนะครับถึง10ป่ะไม่แน่ใจว่า 15คนเหรอครับ15คนครับผมจาก15คน
ไม่รู้อะ
เป็นไงบ้างตอนแบบกระแสการโหวตถล่มทลายเชียว
อืม การโหวตนี้
380,000 คะแนนอะ
สามแสนสามแสนเท่าไหร่นะ
380,000
380,000
ใช่ ตีเป็นเงินไทยก็คำนวณกันแป๊บนึงนะฮะแต่นะคันนี้คิดเร็ว
อ๋อตกเลขตกเลข
ประมาณ เกือบเกือบ2 ล้านนะครับ
ก็ หวั่นใจเหมือนกันครับว่า พอได้รับการโหวตระดับนี้ขึ้นมาปุ๊บเวลาเราขึ้นไปรับรางวัลเราก็มีความกดดันเป็นของตัวเองนิดนึงว่าเราก็อยากให้เขาเห็นในสิ่งที่ดีที่สุดของเราเราอยากจะพูดขอบคุณ แบบดีๆที่เขาเห็นเราเขาจะประทับใจเราอะครับ
แต่จริงคิดก็ได้อีกรางวัลหนึ่งนะขอพูดถึงได้ไหมอ่ะ
มันก็กดดัน
ก็ <laughs> คือมันมีไอ้นี่ที่โหวตกันในคืนนั้นโหวตสดกันในวันนั้นเลยครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอตอนบทสด
Popular Tonight อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ป่าวะ
Popular
Most Popular Tonight
Tonight เออ
ใช่ครับคือเหมือนกับว่าโหวตกันในวันนั้นเลยแล้วก็จัดอันดับกันในวันนั้นเลยซึ่งของคริสก็คือติดแค่1 ใน 5ครับซึ่งคิดอะอยู่ที่5ใช่ไหมครับคะแนนคริสมีอยู่ประมาณ700,000ใช่ไหมแต่พอขึ้นไป4 3 2 1อะมันเป็นล้าน 6ล้านแบบอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
เด้งไป5 ล้าน <laughs>
<laughs> ก็ถือว่า ก็ดีใจครับที่ว่าอย่างน้อยก็แบบได้ติดเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกไงแค่เพียงในแค่ค่ำคืนเดียว
จริงๆแค่เป็นรองพื้นเขาก็โอเคแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยความที่
อะไรขนาดนั้น
มีทั้ง EXO มีทั้งอะไรนะ
อ่าเทียร่า
เอาเยอะมากครับเป็นวงแบบระดับแนวหน้าของเอเชียเลยครับซึ่ง
เยอะมากครับ
จริงๆแค่เราได้ไปร่วมงานก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วครับ
จริงๆแค่ได้นั่งข้างหน้าข้างหลังเขานี่ก็ฟินตัวจะแตกแล้วครับ
จริงๆแค่ ได้เซลฟี่แชะเดียวอย่างเงี้ยครับก็น่าเอาไปอวดให้ลูกฟังนะ <laughs> ให้ลูกให้หลานฟังนะ
ประชิดด้วยเป็นคนที่แบบชิดหลายๆคน
ครับ ก็คือเราอะนั่งอยู่ข้างหน้า EXO เลยครับทั้งวงเลยแล้วด้วยความที่คือน้องสาวคิดอะเป็นแบบ
อ่า
คือเป็นแฟนคลับเป็น big fan เขาเลยครับตามเขามานานมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเหมือนเขาไลน์มาหาว่าแบบเฮ้ยเซลฟี่ให้หน่อยเซลฟี่หน่อยก็เลยเฮ้ยพี่สิงห์เอาดีป่าวะเซลฟี่ดีป่าวะพี่สิงห์แบบเอาดิขอดิขอดิอะไรเงี้ยแล้วแบบ เฮ้ sorry can I take a photo with you อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือเขาก็เลยแบบตอนแรกเขาก็นิ่งใส่เราก็แบบเอาละชิบหายละ
<laughs> แล้วเขาก็ยิ้ม
แล้วมันเขาว่า yes แล้วก็
อ่า
ไปแชะแชะแชะโอเค
ได้ยายปูอาจัดการเลย
เรียบร้อยครับได้รูปกลับไปอวดเลย <laughs> ครับ
รู้สึกไงบ้างที่แบบเราไปนั่งใกล้ระดับซุปตาร์อะไรขนาดนี้
รู้สึกยังไงเหรอครับก็จริงๆก็ รู้สึกว่าเราไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขานะครับแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ด้วยความที่
อยู่แล้วแหละอืม
เราก็ มีความแอบติดตามเขาอยู่บ้าง
อ่าอ่าอ่า
ในบางผลงานของเขาอะครับมันก็มีเหมือนกับเขาก็เป็นหนึ่งในไอดอลเราที่ทั้งการแสดงการ
การเต้นทั้งการร้องอะไรเงี้ยครับด้วยความที่ว่าคือคิดอะรู้จักเกาหลีได้เพราะว่าน้องสาวเนี่ยเป็น
เต้น การร้อง
big fan แบบหลายๆวงเลยอะไรเงี้ยครับและยิ่ง EXO ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็เป็น big fan อันดับหนึ่งของน้องสาวที่เลยมั้งอะไรเงี้ยครับแล้วน้องเขาจะเปิดเพลงให้ฟังพูดให้ฟังประจำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบพี่คิดมีบัตรไหมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมานี่นะอะไรเนี่ยก็อ๋อได้เลยอะไรเงี้ยครับก็พอได้รู้จักแล้วก็แบบอยากไปค้นหาอะไรพอเราไปอ่ะเพลงอะไรอะไรนะ Monster อ่ะที่ EXO เต้นอ่ะกลับไปคิดกลับไปฟังเลยนะคือแบบเขาเต้นกันเก่งแบบ เขาเต้นเก่งเกินไปอ่ะ
เต้นจนแบบเหงื่อออกกันไป <laughs> ขนาดแอร์เย็นมากครับ
เรียกว่าได้ไปเจอไอดอลของเรา
ใช่ครับได้ไปเจอไอดอลตอนนี้
ใช่ครับผม
EXO เขาเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะครับถือว่าแบบโหเราไปเจออันดับหนึ่งของเกาหลีอ่ะ
คือมีความภาคภูมิใจนิดนึงตรงที่ว่าเราได้ไปเจอไอดอลที่เราชอบที่เรา
ใช่ อืม
เห็นเขามาตั้งนานแล้วอะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ไปถึงจุดจุดนั้นครับ
ได้ไปคุยได้เจอแล้วเขาเป็นยังไงบ้างอัธยาศัยเขาโอเคไหม
คือรูปที่ถ่ายออกมาครับมันมี story ต่อจากนั้นเยอะเลยครับด้วยความที่ว่าคือคริสอะหันไปถามคนนึงว่า can I take a photo with you แล้วเหมือนกับว่าเขาก็แบบเงียบๆใส่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือเหมือนเขากำลังจะตอบกลับมาว่าได้ไหมได้ได้ได้อะไรอย่างงี้แต่ว่าคือพี่อีกคนนึงอะครับเขาก็แบบ ด้วยความที่เห็นเราแบบเขามาขออะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับก็เลยแบบหันมา yes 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 แบบยิ้มให้ด้วยความที่คนนั้นเขาเป็นคนยิ้มยากมากแบบไม่ค่อยยิ้มเลย
ใช
เขาไม่ยิ้ม่เลยนะเขาไม่ยิ้มเลยแบบได้ข่าวมาจากแฟนคลับว่าแบบเขาไม่คนที่ไม่ค่อยยิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่รูปนั้นอ่ะเป็นรูปที่เขายิ้มพอดีเออแล้วก็แบบทุกคนแบบพูดกันในทวิตเยอะมากว่าแบบไปทำยังไงอ่ะไปคุยยังไงกับเขาอ่ะทำไมอ้ยู่เขายิ้มออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยปกติเขาไม่ค่อยยิ้มนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเราไปทำไงให้เขายิ้มอ่ะก็นั่งก็ไม่ทำอะไรนี่หว่าก็แบบขอถ่ายรูปไปเฉยแล้วเขาก็ยิ้มให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คงเป็นแบบเป็นความรู้สึกว่าเออเราเป็นแบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการแบบ
ให้เขายิ้มได อืม
เหมือนเป็นการให้เกียรติเราระดับหนึ่งซึ่งมันแบบความ ดีใจอ่ะอืม
มันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่า
ซึ่งดีมากดีดีดีมากๆเลยครับพี่เขาน่ารักมากๆเลย
เรียกว่าเป็นปลื้ม
เป็นปลื้มเลยครับ
เป็นปลื้มอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่ไม่ว่าใครก็ตามขึ้นไปรับรางวัลหรือว่าแม้กระทั่งเราเองเขาก็จะลุกขึ้นโค้ง
อืม ใช่ใช่ครับ
ปรบมือให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเหมือนเขาให้กำลังใจเราเล็กด้วยนะเพราะว่าตอ่นที่เราร้องอ่ะเราเอาจริงไปเทียบกับเขาเราเป็นนักแสดงด้วยซ้ำอ่ะเราร้องไม่ได้
ใช ใช่ครับ
ไอ้นี่เลยแต่เขาก็แบบพยายามให้กำลังใจเราแบบพยายามแบบ enjoy กับเราพยายามโยกพยายามตบมืออะไรเงี้ยครับพอร้องเสร็จเขาก็แบบลุกขึ้นแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โห เขาให้เกียรติเรามากเลยอะครับก็น่าน่ารักมากครับน่ารักมาก
ฮอตดังขนาดนี้มีงานติดต่อไหมที่ต่างประเทศ
งานต่างประเทศนี่ยังไม่แน่ใจนะครับก็ต้องให้เป็นดุลยพินิจของผู้ใหญ่ดีกว่าครับผม
อืม แต่ก็ถ้าจะมีตอนนี้ก็เป็น meet and greet ที่จีนนะครับผมก็อาจจะมีเรื่อยๆครับต้องรอติดตามว่าเมืองต่อๆไปเป็นเมืองอะไรอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับก็ตอนนี้มีตอนแรกมีหนานจิงแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมีซูโจวอีก
นานจริง อืม
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้อาจจะมีปักกิ่ง6คนอะไรเงี้ยครับก็ต้องรอ confirm ไปครับ
ครับผมครับ
นะครับสี่สามสอง โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ